สวัสดีครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีวันนี้อยากจะมาให้ ไอเดียแล้วก็เก็บความรู้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่สำคัญที่สุดอันดับหนึ่งของชีวิตเราเลยนะครับรู้ไหมครับเรื่องอะไรเรื่องสุขภาพ เพราะว่ามันสำคัญกว่าเงินอีกทำไมเพราะว่าเมื่อไหร่คุณไม่มีสุขภาพนะเงินแค่ไหนก็ ไร้ความหมายแล้วเพราะว่าคุณ enjoy มันไม่ได้ enjoy ชีวิตไม่ได้แล้วเอ่อมันเคยเกิดขึ้นกับผมครั้งหนึ่งนะครับช่วงที่เอ่อ เอ่อนอนไม่ค่อยพอแล้วก็กระทบกระเทือนกับภูมิต้านทานของร่างกายแล้วตอนนั้นมีมีโรคแทรกซึมอะไรเข้ามาเต็มไปหมดเลย ตอนนั้นทำให้เห็นค่าของสุขภาพผมจึงค้นคว้าแล้วก็ รวมมันไว้หนังสือหนังสือเสียงเล่มหนึ่งนะครับซึ่งหนังสือเสียงเล่มนี้ดีสุดๆแต่ผมพูดเองคุณก็ไม่อาจจะไม่เชื่อ ให้คนอื่นมาพูดดีกว่านะครับวันนี้เนี่ยมีแขกรับเชิญที่บอกผมเองเลยมาบอกผมเองว่าแผ่นนี้ต้องโปรโมทเยอะๆเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเชิญเธอเข้ามาเลยเดี๋ยวครับครูแบมนะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม เนี่ยวันนี้แบมเดินเข้ามาผมบอกว่าเนี่ยอยากจะให้คนรู้เรื่องของแผ่นนี้มากเลยชื่อว่าป่วยทำไมไม่จำเป็นเพราะว่ามันดีมากดียังไง
ค่ะ ก็ต้องบอกก่อนว่าเอ่อช่วงเดือนนี้ค่ะ แบมทำเอ่อหัวข้อการฝึกพูดภาษาอังกฤษเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพ เพราะว่าตัวเองอ่ะช่วงที่ผ่านมารู้สึกไม่ค่อยมีแรงเหนื่อย
อืม
แล้วก็หาข้อมูล
อืม
แล้วก็อยากจะแชร์ให้คนฟังโดยการฝึกพูดภาษาอังกฤษไปด้วย
อืม อืม
แล้วก็หาข้อมูลแบบสารพัดสารพันเว็บไซต์ฝรั่งหาทุกอย่างใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็อยู่มา
อืม
มาฟังแผ่นนี้ค่ะ ป่วยทำไมไม่จำเป็น สรุปคือทุกอย่างที่เราหามาจากเว็บไซต์สารพัดสารพันใช้เวลานานอยู่ในนี้หมดเลย
อืม อืมอืม
คือแบบ โอ้ แล้วมันฟังง่าย แล้วคือมันจริง มันเป็นเรื่องจริงเลย
อืม
แล้วเราก็ลองทำด้วยนะคะ
อืม อืม
แล้วมันก็ดีขึ้นจริงๆ สุขภาพเราดีขึ้น
อืม
โดยที่เราไม่จำเป็นต้องกินยา เมื่อก่อนกินแต่ยา
อ่าผมผมไม่ได้
เพราะว่า
believe in ยาเลยผมไม่เชื่อผมไม่อยากให้สารเคมีเข้ามาในร่างกาย
ใช่
ไม่ชอบอืม
เพราะว่าคุณแม่เป็นพยาบาลก็จะป่วยก็ยา ป่วยก็ยาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
หลังๆเราเริ่มรู้สึกมันไม่ไหวละ เราต้องแบบ
ใช่ใช่
มันต้องมีวิธีที่มันไม่ใช้ยา
ใช่ คุณรู้ไหมยาอะไรที่เจ๋งที่สุดในโลกนี้ ร่างกายเราเอง
อืม
ร่างกายเรานี่มันพยายามที่จะรักษาตัวมันเองได้ได้ตลอดเวลา มันเป็นอะไรที่เป็นหมอที่เจ๋งที่สุดในโลกอยู่ในตัวเราแล้วอ่ะ
อืม
เอ่อยาก็ผมไม่ค่อย believe มันไม่ค่อยเชื่อมันเท่าไหร่ <laughs> เราผมเชื่อว่าจิตของเราเนี่ยอันดับหนึ่งเลยในการรักษาโรคนะครับอืม
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ความประทับใจคือฟังง่าย
อืม
ฟังง่ายมาก แล้วก็มันเป็นวิธีที่เอาไปทำได้เลย
อืม
โดยที่ไม่ต้องแบบคิดซับซ้อนแบบ แล้วมันก็เป็นจริงอะค่ะ
อืม
อืม
อันนี้อันนี้เอ่อหลายท่านอาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะคุณบัณฑิตไม่ใช่หมอมาสอนอะไรเรื่องของสุขภาพอะไรเงี้ยอันนี้เนี่ยผมมีเอ่อคนที่มาเป็น partner หรือมามาช่วยทำก็คือคุณหมอตวงทรัพย์นะครับอยู่ในแผ่นด้วยแล้วก็เป็นเอ่อเราเราจะได้มีข้อมูลอะไรที่มันสกรีนมาแบบเจ๋งจริงๆ confirm โดยแพทย์เลยนะครับแล้วข้อมูลที่ผมหามาเนี่ยมาจากแพทย์ทั่วโลกผมผมหาหนังสือที่มันเจ๋งๆเกี่ยวกับเรื่องการรักษาด้วยตัวเองเนี่ยเอ่อ มีหนังสือหลายเล่ม แล้วคือสรุปมาได้เลยนะว่าทุกอย่างมาจากจิตหมด ทุกอย่างมาจากจิตแล้วเราเรามีวิธีการ take care จิตเรามีวิธีทำให้ให้หายได้เร็วขึ้น ไม่ว่าโรคอะไรก็ตามร้ายแรงอะไรก็ตามเนี่ยหรือไม่ว่าหมอจะบอกว่าอะไรก็ตามมีคนที่บอกว่าหมอบอกว่าเนี่ยคุณตายแน่ในสามเดือนเนี่ยไปตัดไปจัดการให้เรียบร้อยจะจัดการพินัยกรรมมาให้เรียบร้อยภายในสามเดือน แต่ ถ้าเราไม่เชื่อ ถ้าเราบอกกับตัวเองว่า หมอฉันก็ไม่เชื่อ ฉันจะอยู่ ฉันจะสุขภาพดี ทุกทุกอย่างเนี่ยจิตของเราสามารถจะ cancel คำพูดของคนอื่นได้หมดเลย จิตของเราอันดับหนึ่งนะครับ ลองไปฟังดูอันนี้มีทิปอะไรเยอะแยะ แต่ว่าจะสรุปไว้เปลี่ยนความเชื่อคุณซะก่อน เปลี่ยนความเชื่อว่ายาสามารถรักษาได้หมดไม่ใช่ ข้างในหมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเองครับ เชื่ออันนี้ไว้เลย เป็นเรื่องจริง ครับ สุดท้ายนี้เราก็ขอลาไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ